ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนมีสิทธิ์อยู่ให้นักมวยทะเลาะกันชกกันครับเปล่าสับศอกเข้าไปครับเหยียบได้เลือดเทฟาดหาง โอ้ เอาเชิดมาเป็นแบบ ดู เอาครับ เอา ใส่เข้าไปสับศอกเอา กรรมการชี้ขาดบนเวทีครับยักษ์โกกินบ้านครับ วันนี้ครับเรามีการไลฟ์สดไปทั่วประเทศโดยเพจกระแสมวยใต้ และทีมงาน นี่เป็นคู่มวยใหญ่คู่หนึ่งครับนักชกทางด้านมุมแดงนี่เจ้าทางด่วนเกียรติกิติลักษณ์ นักชกร้อยผูกจากอำเภอเบตง วันนี้ครับ ชนกับทางด้านของสัตวัฒน์ ส.บุรพาจากปิยมิตรใกล้ๆนี่เองนะ และก็คู่ต่อไปนะครับ ขึ้นมานั่งรอบนบัลลังก์พิธีได้เลยครับเป็นมวย คู่มวยผู้หญิงครับ5 ยกใช่ไหมเอา5 ยกครับ2-2ประเภทมวยใจ หรือว่าเป็นมวยใหม่ๆต้นกล้าระดับรากหญ้าครับ คู่นี้ครับมาดูครับ จากเบตง ชนกับเปียมิตร เจ้าที่ครับ ประเภทมวยใหม่ประเภทต้นกล้ารุ่นใหม่ๆระดับรากหญ้าครับ รอเวลารอ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นี่นะครับอย่างนี้ครับขึ้นมานี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเหมือนกับมวยเงินแสนเงินล้านครับชนกันเลยครับ เอา สบายใจครับผู้ตัดสินที่ขาดบนเวทียังต้องคิดไปโอ้จระเข้ฟาดหาง โอ้ เอาเชิดมาเป็นแบบ ดู ทางเท โอ้โห อะไรกันนี่ โอ้ หลังจากคู่นี้ครับ ก็เตรียมความพร้อมได้เลยครับคู่มวยผู้หญิงเก่งเพชรเจ้าสุริยากับน้องเสือ ขึ้นมานั่งรอบนพระพิธีได้เลยครับ ไม่แน่ครับอาจจะไม่ครบยกครับ ใครนอกใครครับแฟนๆครับดูครับ เอา นี่คือโอ้ เป้าหมายอยู่ที่ศีรษะครับ วันที่จะแม่เอาเข่าไปชนศีรษะทางด้านของทางโค้งทางด่วนฮะทางด่วนเกียรติดูครับกิติรัตน์สับศอกเข้าไป แยกออกมาครับ แล้วดูครับเป็นหมัดสังเวียนชกไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนมีสิทธิ์สับกับชูมือเท่านั้น ผู้บรรยายก็เหมือนกันครับ ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนมีสิทธิ์อยู่ให้นักมวยทะเลาะกันชกกันครับเราสับศอกเข้าไปครับเดี๋ยวได้เลือดเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเลือดเลือดเปลี่ยนสีครับชนเข้าไป แม่ครับ ดีครับกรรมการเข้าไปห้ามเสียก่อนหมดยกครับหมดยกแรกครับแม่ตบมือให้ครับตีรำเข็มเพชรเจ้าสุริยา ว่ากับนกเฟียโรงเรียนนราธิวาส เป็นคู่ที่สามของรายการ ขึ้นมาเลยครับนักมวยผู้หญิงครับ ขึ้นมานั่งรอบนประพิธีได้เลยครับ อีกสักครู่นะครับเราจะมี พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ มวยใหญ่ๆต้องฟันยางครับ เพื่อป้องกัน ครับถ้าเกิดไม่สวมฟันยางครับอาจจะมีสิทธิ์ฟันหักหรือว่า กินบูดูไม่ได้กินน้ำพริกไม่ได้ครับ เอาครับ เอา ใส่เข้าไปสับศอกเอาหักเสาครับ มวยไทยมรดกไทยมรดกโลกสองเท้าหนึ่งสองสองมือใส่ไปครับเตะซ้ายมือ ขยับเข้าไปโยกเข้าไปครับ นักชกทางด้านมุมแดงครับทางด่วนทางด่วนครับ เกียรติกิติรัตน์จากเบตงเอาย่าสับผมเข้าไปพยายามจะสยบทางด้าน ของสัตวัฒน์เอาสัตวัฒน์ยังไงโดนศอกครับแม่ขวางหน้าไม่ได้ ยังตีไม่ได้ โอ้โห ยกที่สองครับคู่นี้ชกกัน5 ยกชกสองพักสองต่อยหน้าครับยังเฉือนเฉือนยังไม่เข้าเต็มๆยังไม่โดนจุดโฟกัสเข้าไปแม่กระโจนใส่ครับ สับศอกสับตรวจสับศอกครับยังไงดีทางด้านของสัตวัฒน์ แม่ กองเชียร์นี่เป็นสตาร์ครับทางด้านของสัตวัฒน์ ชกในพิง เอา หัวใจ ประเภทหัวใจหินหัวใจแกร่งทั้งคู่ที่เข้าไป ล้มลงไปครับทำท่าจะลุกชาติ ลุกหนักแล้วครับทางด้านของสัตวัฒน์ไม่แล้วครับ ไม่สนแล้วทางด้านของทางด่วนทางด่วนครับประเภท แม่หูโอ้โหขวาถึงก้านคอครับ ยังดีครับยังไม่ลึกถ้าลึกเข้าไปหน่อยครับมีปัญหาแน่นอน โอ้ โห ดูครับ คู่นี้ครับใครชนะครับ ก็รับถ้วยครับ โอ้โห พี่เลี้ยงทางด้านมุมน้ำเงินครับ รักษามารยาทด้วยครับพี่เลี้ยงทางด้านมุมน้ำเงินอยู่นอกเชือกอยู่ข้างหลังอยู่ล่างเลยครับลงเลยครับ ลงครับลงเลยครับลงไปเทครับ ข้างล่างได้ครับสองคนเท่านั้นแหละครับบนเวที ก็เราจะหักไว้ครับ ต่อไปนี่ถ้าเกิดว่า มวยในต้นสังกัดของท่านนี่โด่งดังขึ้นมานี่ เราจะไม่มีภาพให้เห็น พี่เลี้ยง 3-4 คนอยู่บนเวทีครับ ก็ ไม่ไหวครับก็ยอมแพ้ไปแล้วครับ ทางด้านของสกวัฒน์ครับ และก็ขอเรียนเชิญตัวตะบงครับให้เกียรติขึ้นมอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะครับ มวยผู้หญิงขึ้นมานั่งรอเลยครับ เริ่มไหลแล้วครับคู่มวยเริ่มไหล คู่มวยผู้หญิงครับ ขอบคุณ